สิบกว่าคันใช่ไหมผมเคยมาเมื่อหลายปีก่อน
ครับ โอ้ที่จ้างผมไปปั่นแถวสนามหลวงลานพระลูก
อ๋อเปล่าเปล่าเปล่าครับผมมาปั่นเล่นแถวนี้ก็เลยถามดูว่าปัจจุบันตอนนี้เหลือเหลือประมาณกี่ลำตอน
อ๋อ ประมาณสิบ
เหลือสิบใช่ไหมอ๋อพอดีผ่านมาแถวนี้เลยแวะเข้ามาดูเอ๊ยยังยังเหลืออยู่ไหม
ครับ ผมนึกว่าเคยจ้างไปปั่นแถวลานพระลูก
อ๋อ
หลายปีก่อนเขาจ้างวันประหยัดพลังงานแห่งชาติ
อ๋อวะจ้างแก๊งลุงไปใช่ไหม
ใช่ไปปั่นรอบสนามหลวง
อืม
แล้วก็ลานพระลูก
เออ โอ้ยปั่นจากนี่ไปเหรอครับ
ใช่ก็ปั่นจากที่
แล้วตอนนี้เหลือแค่ซอยซอยนี้ซอยเดียวใช่ไหมซอยเจริญราษฎร์
ไอซอยเขมาก็มี
ตอนนี้อ่าเออซอยเขมานี่คนละวินกันใช่ไหมฮะ
คนละวินครับ แล้วก็บางซ่อนมีอยู่หน่อยนึง
อ๋อเพราะจำได้ว่ามันตอนนั้นคุยก็บอกเหลือไม่เยอะแล้ว
ใช่
แล้วตอนนี้ค่าบริการเท่าไหร่ครับ
ห้าบาท
ห้าบาทใช่ไหมอืม
ข้ามสะพานถึงจะได้สิบ
ข้ามสะพานคือ
ข้ามสะพานตรงไปข้างใน
อ๋อ
ถ้ารอบบริเวณนี้ห้าบาทหมด
จ้ะตอนนั้นผมมาแต่เช้าเลยเหมือนกับไปตลาดมีทุกของทุกของกัน
อ๋อนี่แค่อ๋อนั่นนะหมดแล้วหมดแล้วนะกัดเลยกัดเลยหมดแล้ว
โอเคขอบพระคุณมากนะครับลูกพี่
ครับครับ
เท่มากเลยอ่ะ
ก่อนนี่คือแผ่นกระดานที่วางบนรางรถไฟ แล้วคน
อ่าอ๋อรถถ่อถ่อบนรางรถไฟอ่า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 
ใช่ใช่ใช่แล้วแล้วคนขับก็จะถือไม้ยาวๆแล้วก็ค้ำค้ำค้ำไปแล้วคนก็
ครับ เหมือนห่อเรือ
ใช่ก็จะไปจะมีสองสองแบบแต่ตอนนี้รถถ่อหลังจากที่ชุมชนโรงทางรถไฟย้ายไปหมดแล้วอ่ะ
อ่าฮะ เวียนคืน อ่า
ก็ไม่มีแล้ว
ไม่มีรถถ่อแล้วชุมชนซาเล้งก็มาเกิดทีหลังเหรอฮะ
ใช่ มาเออเกิดพร้อมกันพี่
มีพร้อมกันใช่ไหมอ๋อ
ใช่มีตั้งแต่ตอนนั้นแล้วแต่ตรงนั้นอ่ะคนตรงนั้นอ่ะเขาไม่เดินมาตรงน่ะท้ายซอยบ้านหนูไงเขาก็ขึ้นตรงนั้นจาก
จ้ะ ขึ้นถ่อเลย
ใช่แล้วก็ไปไปหน้าปากซอยเลย
เพราะถ่อไปปากตลาด
อ๋
เพราะเพราะตลาดอ่ะมันก็
เออ
อ
อยู่ติดทางรถไฟไงพี่
อ่าโหแม่งฟังเรื่องเล่าแล้วรู้สึกว้าวมากเลยนะสมัยก่อน มีถ่อ มีถ่อไอ้นี่ด้วย แล้วรถถ่อนี่เขาคิดค่าบริการเท่าไหร่ครับสมัยก่อน
สามบาทพี่
สามบาท โอ้โห
สามบาทไม่ถึงไม่ถึงสามบาทแล้ว
แล้วเรา
ขึ้นตามจำนวนคนเหรอเจี๊ยบ
ก็คือ ต่อคนหรือ
ไม่คือคนละไงคนละ
คนละ
ไม่
สาม
สาม
ก็หมาย
บาท
บาท มันได้กี่คนสมัยก่อนรถถ่อเนี่ย
ถึงว่า เออ
ประมาณสี่
ก็จะกว่าจะเต็มอ่ะ
สี่คนพี่
สี่คนแล้วมันสวนกันยังไงรางแค่นั้นรางเดียว
ยกสวน
ยกสวน
ก็ก็ถ้าเกิดว่ามีรถไฟมาหรืออะไรถ้าเขาได้ยินเสียงหวูดหรือเขาอะไรเขาก็จะจอดแล้วเขาก็ลงแล้วก็ยกแผ่นแผ่นใช่แล้วก็ยกแผ่นกระดานออกมาไว้ข้างๆก่อนพอรถไฟ
เออ ให้ผู้โดยสารลง เอาเหรอ
อ๋อพอไปก็ยกมาวางเหมือนเดิม
ไปก็เอาวางเหมือนเดิมใช่
เอ้ยยะเท่ว่ะโห
สมัยก่อนเลย
เออ แล้วเวลารถถ่อวิ่งสวนกันก็ยกเหมือนกัน
ใช่ใช่
<laughs> สุดยอด
ลูกค้าก็รับช่วยกันยกกันดูแล้ว
เออ เท่เท่
ไม่ไม่มันกระดานมันไม่หนัก
อ๋อ
อืม
พอยกคนเดียวได้